นี่ครับพริกลาบ พริกลาบเครื่องเทศของภาคเหนือนะครับ
ก่อนจะรับชมคลิปกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม ครับผมสวัสดีครับ ยันชาแนลครับ ครับผมยันชาแนลวันนี้มีเมนู มาแนะนำเหมือนเดิมครับ วันนี้มีลาบป๋าครับลาบปลาดุก นี่ลาบปลาดุกครับ ลาบหล่นปลาดุกครับ ปลาดุกสุก ปิ้งเมา เกือบจะสุกแต้ๆนะครับแล้วเอาไปลาบใส่พริกลาบครับ เหมาะครับ นี่ก็เป็น ซ่าลาบสุนซ่านะครับ เผ็ดๆขมๆเลยครับใส่พริกลาบมันเหมือนกันครับ มาเด้อครับท่านผู้ชมครับมากินข้าวด้วยกันครับวันนี้มีลาบกับลาบครับ ลาบป่ากับลาบจีน ผักกับเขาก็มีเสลียม ถั่วฝักยาวนะครับ เสลียมกับขมๆนะครับ ผักเหลี่ยมโหสปาสเปดครับ มาครับมากินข้าวด้วยกันครับเหมือนเดิมครับข้าวนึ่งครับ ข้าวนึ่งฮ้อนๆครับ เอาอย่างก่อนดีซ่ากันเนาะลาบสุนซ่ากัน หัวไม่มือแดงมั้งครับ อยากกินข้าวครับ ขึ้นอย่างมาออกก็จะยังกินดี มาตกตี ลาบกับซา เสลียมขมๆครับ เหมาะ อร่อยครับ ข้าวห่อนๆควันขึ้นนะ เหมาะเด็ดขาดบ่ผิดหวังครับ มาเด้อครับ ลาบสุนซ่าครับ เฉลียมขมๆครับ
Okay.
เนาะ
นี่ครับพริกลาบ พริกลาบเครื่องเทศของภาคเหนือนะครับ ถ้าลาบจากอีสานมันใส่แต่พริกป่นเนาะ แต่ของภาคเหนือจะมีเครื่องเทศด้วยนะครับ เหมาะเด็ดขาดครับ
มาเด้อครับท่านผู้ชมครับมากินข้าวด้วยกันครับ ครับถ้าท่านผู้ชม
ท่านใดชอบ
ชอบคลิป
การ
กินลาบกิน
ซ่า ลาบปลาดุกของ
ยันชาแนลในคลิปนี้
นี่ก็ช่วยสนับส
สนุนด้วยนะครับกด
นุนตามกดกระดิ่งกด
แชร์ให้ยันชาแนล
ด้วยนะครับ
ลาบหลนปลาดุกครับนี่ ปลาตะกำ นี่พักอยู่พักที่หมดก่ะ ผักกาดคิว มาเด้อครับหัวแม่มือแดงครับ เนาะ พี่หวัง เฉลียม ขมหวานมากครับ พะเยาวันนี้กับแค้นน้อยครับมีแดดละแดดออกมาแล้วครับ แต่ก็ยังหนาวเย็นนะครับดีที่มันมีลมเนาะ ข้าวนึ่งอุ่นๆเหมาะได้ขาดครับ เนี่ยแต่ข้าวติดมือมันนี่ ลาบปลาดุกครับ ลาบหลนปลาดุก มาเด้อครับ มันต้องเข้าอุ่นๆครับ ถึงจะอร่อย เสลียมครับ เล่นกำกันยังไงไปเลย
ตึงมักแต่ครับหลับๆซ่าๆนี่นะ
กระลาบกระซ่าบะซ่ากระก้อย ตึงมะ บอกบ่ถูกมักไข่มักมันนะครับ ของมันคู่กันเนาะเสลียมนี่ เฮ้ย ทำเดี๋ยวเขาหมดไปกึ่งไหแล้วครับ หวานจวกๆครับ ฮักปีก็เสียดายน้องครับลาบปลากะเหมาะ ลาบจีนก็สุดยอด เผ็ดเอาละครับ แต่ก็อร่อยบ่เผ็ดก็บ่ลำนะครับ ลาบปลาปลาดุก ลาบหลนปลาดุก
ลาบหลนปลาดุกนี่จะ มีวิธีทำครับ อยู่ในคลิปเก่าของ ยันต์ชาแนลนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับ ลาบหลนปลาดุกยันต์ชาแนลนะครับ ต้องขึ้นมานะครับ
คลิปนี้บ่ได้ยากวิธีทำให้พอนะครับ ข้าวฮ้อนๆครับ ควันขึ้นอุยอุยเลย ลาบจิ้นคะน้า คะน้ากรุบกรุบกรอบกรอบ เมนูหัวแม่มือแดงครับ หัวแม่มือแดงครับเหมาะ ลาบสุนซ่าครับ มักไข่มักมันนะครับ หนังต๊องตึงแล้วครับ
หนังต๊องตึง หนังต๋าก็จะย่อนนะมะ กิ๋นอิ่มนอนอุ่นหุ่นบ่เกี่ยวนะครับ อยากปัด
เลย
ซาจิ้น
ครับ เหมาะ ครับ ผมที่บังครับ สุดยอดครับ แน่นจ๊ด ครับผม สำหรับคลิปก๋านกิ๋นข้าวลาบปลาดุกหลนนะครับ ลาบหลนปลาดุก ลาบสูนซ่านะครับ ก็อิ่มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ เดี๋ยวปะกั๋นคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ